สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยสภาพงามๆ1ใน100มาฝากอีก1คันนะครับมือเดียวป้ายแดง การันตีไม่เคยชนไม่เคยแก๊สดูแลศูนย์ตลอดจนปัจจุบันนะครับกับ Honda City นะครับคันนี้ปี 2009 มือเดียวป้ายแดงครับผ่อน 3,900 โดยประมาณ 189,000 บาทนะครับเครดิตดีออกรถ0บาท บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับสีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจรถปี 2009 มือเดียวป้ายแดงการันตีไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับผ่อนชิวๆ 4,000 โดยประมาณนะครับผ่อนได้ 6 ปี รถอยู่ในสภาพที่ครบจบแน่นอนนะครับคัดสวยมาฝากสมาชิกนะครับดูแลศูนย์ตลอดจนปัจจุบันนะครับ book service อยู่ครบไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับถือว่าใช้งานมาดีมากๆนะครับดูแลมาดีสุดๆคันนี้สภาพสมบูรณ์ขับนิ่มขับเงียบแน่นอนใครสนใจนะครับก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีภายในระบบไฟฟ้านะครับ Central Lock Airbag ABS ครับรถสวยสมบูรณ์นะครับเบาะผ้าเดิมๆรถสวยมากๆนะครับคันนี้สภาพดีราคาดีประวัติชัดใครชอบถูกใจนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับเน้นหาใช้งานเดินทางใกล้ไกลอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับผ่อนสุดจะชิลเติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงซื้อก็ไม่แพงนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบก็ฝากไว้ด้วยนะครับเราคัดสวยเช็คสวยที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมนะครับสำหรับผมทำหน้าที่คัดและการันตีการจัดส่งการันตีการจัดไฟแนนซ์นะครับรับประกันได้รถทุกกรณีนะครับรถอยู่แถวมินบุรีนะครับบ้านใกล้บ้านไกลนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับก็จัดส่งให้ได้ครับจัดไฟแนนซ์ให้ได้ครับจับจองกันมาได้เลยรถสวยสมบูรณ์ระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับลองชมเช็คดูรถพิจารณาดูได้ครับรถสวยๆสภาพดีคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นผมคัดและเช็คและการันตีให้ครับไม่มีกรอไมล์ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำที่สำคัญคันนี้สวยเดิมไม่เคยชนสภาพงามมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ไม่กรอไมล์ประมาณ 180,000 กิโลเมตรตั้งแต่ปี 2009 เข้าศูนย์ทุกระยะจากปัจจุบันก็สวยสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายการันตีเลยครับว่าไม่เคยชนคันนี้คุ้มมากๆครับ